ก็สวัสดีครับวันนี้เพื่อนๆชาวเกษตรครับ วันนี้ผมมีวิธีการ กับดักแมลงวันทองนะครับ เพื่อนๆก็มีหลายสูตรนะครับ ช่วงนี้ช่วงมะม่วงกำลัง เป็นลูกนะครับ เป็นลูกเล็กๆนะครับ เราต้องกันไว้ก่อนนะครับ ช่วงนี้แมลงวันทองก็จะเริ่มออกนะครับ ออกล่านะครับ สำหรับวิธีการ กำจัดแมลงวันทองนะครับ เพื่อนๆก็มีหลายสูตรด้วยกันนะครับแต่ผมมาดูนะครับวิธีนี้ครับง่ายที่สุดแล้วครับ แล้วก็ได้ผลดีนะครับดูครับ แบบนี้นะครับ นะครับ ครับเจาะขวดครับ เจาะขวดแบบนี้นะครับดูครับ นี่ครับ เพียบครับ ดูครับในขวดครับ โอ้โห เยอะจริงๆนะครับถ้าไม่กำจัดนี่คือ ผลไม้รากไม้นี่คือไม่ได้กินนะครับมันจะเจาะ ไปไข่นะครับ วิธีการง่ายๆครับคือใช้ขวด พลาสติกนะครับเจาะตรงกลางแบบนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับ เหยาะ นี่ครับ ไอตัวนี้ครับ สารล่อแมลงวันทองนะครับ เมทิลยูจีนอลนะครับเมทิลยูจีนอลครับ ตาพัดทองคำนะครับ ก็ ไปหาซื้อได้ตาม ร้านขาย เคมีเกษตรนะครับ แบบนี้ครับขวดละไม่แพงนะครับ มันได้ผลดีคือวิธีใช้ก็ใส่น้ำประมาณหน่อยนึงนะครับอันนี้มันน้ำมันลดแล้วนะครับ น้ำใส่น้ำประมาณ1 นิ้วนะครับ แล้วก็เหยาะอันนี้ เพียงแค่หยด2 หยดนะครับ2 หยดนะครับไม่ต้องเยอะนะครับ ก็ล่อแมลงวันทองเข้ามานะครับนี่ครับ ตายกันเป็นเบือนะครับ นี่ครับแล้วก็แขวนไว้ ใต้ต้นมะม่วงหรือว่า กลางต้นมะม่วงแบบนี้นะครับ นี่ครับ ล่อมันแบบนี้นะครับ มันก็ลงตกลงไปในน้ำครับ ต้องรีบกำจัดนะครับ ผมก็ในสวนผมก็ ตั้งไว้ก็ห่างๆกันหน่อยนะครับ ดูครับต้นขวดนี้ เนี่ยครับ อันนี้มันแห้งไปแล้วนะครับ นี่มันแห้งไปแล้ว ต้องเติมนะครับ คือมันถ้ามันแห้งไปเราก็เติมใหม่นะครับ หยดสองหยดครับมันคือมันไม่เปลืองนะครับ แบบนี้นะครับ ได้ผลดีทีเดียวนะครับ กระท้อนก็ดักเหมือนกันนะครับแมลงวันทองครับเดี๋ยวไปดูครับ นี่ก็แขวนไว้นี่ครับประมาณนี้ครับ ตรงนี้ กระท้อนกำลังออกดอกสวยงามครับ นี่ครับเราก็ต้องดักแมลงวันทองไปก่อนครับดูครับ นี่ครับมันเข้ามาครับ นี่ครับ โอ้โห ตายกันเพียบเลยครับ ได้ผลดีจริงๆครับสารนี้ แนะนำเกษตรครับที่มี พืชพันธุ์เกษตรนะครับ ที่มีปัญหาแมลงวันทองอยู่นะครับแล้วก็ใช้วิธีนี้ครับไม่ต้องใช้กาวไม่ใช้อะไรนะครับ อันนี้ก็คือน้ำแห้งก็เราก็เติมใหม่นะครับเหยาะอันนี้ไปสัก2 หยดนะครับมันก็ล่อเข้ามาตกนะครับตายเบื่อครับ โอเคครับผมแนะนำเกษตรไว้เพียงเท่านี้ครับผมไปใช้ดูนะครับ